สวัสดีครับ วันนี้ก็มีเรื่องมาพูดคุยกัน เกี่ยวกับเรื่องของพระราชบัญญัติภาษีสรรพสามิต 2568 ก็คือออกมาล่าสุดเมื่อวันที่ 5 มิถุนายนนี้เองสดๆร้อนๆ ประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้ว ก็ทำให้ในวงการก็ตื่นตัวกันมากว่าโอ้จะทำเหล้าสารพัดชนิดได้แล้วทำเหล้าสียินรัมวอดก้าวิสกี้บรั่นดีกันได้แล้วทำเบียร์ที่เป็นโรงเบียร์ขนาดเล็กก็ได้แล้ว แต่ว่าที่เขียนไว้ในพระราชบัญญัติก็คือกฎกระทรวงและระเบียบต่างๆที่เกี่ยวข้องนั้นจะต้องออกมาทีหลังโดยเขาให้เวลา 180 วัน ก็คือประมาณ 6 เดือนนะครับ ดังนั้นถ้าเราคาดว่าเราจะใช้กฎหมายต่างๆที่เกี่ยวกับการผลิตยินรัมวอดก้าวิสกี้บรั่นดีได้ก็น่าจะทำได้กันปลายปีนี้ คือปลายปี 2568 หรือต้นปีหน้า 2569 แต่วันนี้ก็มาพูดล่วงหน้าไว้ก่อนว่าถ้าสุราเสรีคือเขาเปิดให้ทำได้แล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าผมก็จะเป็นประเภทที่วิตกกังวลไปล่วงหน้านะครับ นั่นก็คือผมก็เป็นคนที่ชอบหาเรื่องนะครับ แต่การหาเรื่องของผมนั้นก็คือมีพื้นฐานว่าเป็นเรื่องของความถูกต้องนะครับ มากกว่าความถูกใจของผู้ประกอบการบางรายที่อาจจะใช้วิธีการที่ไม่ถูกต้องนะครับ นั่นก็คือเรื่องของการที่ใช้สุราผิดประเภท หรือทำไม่ถูกต้องต่างๆ นี้ผมก็มีจุดยืนของผมตลอดมาว่าอะไรที่ถูกต้องผมก็จะพูดถึงใครที่ทำไม่ถูกต้องผมก็พูดถึง แล้วก็อยากจะให้ทุกคนก็ทำไปในทางที่ถูกต้องเหมือนกัน แต่ถ้าใครที่ทำออกไปอีกแบบหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าเป็นแบบที่มีความแตกต่างหรือไม่เป็นไปตามระบบระเบียบนะครับ ซึ่งประเทศไทยของเรานั้นเป็นประเทศที่ชัดเจนเลยว่าสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอยู่เสมอนั่นก็คือการปฏิบัติที่ไม่สม่ำเสมอกัน หรือการใช้กฎหมายที่ไม่มีความศักดิ์สิทธิ์หรือไม่มีความเคร่งครัดเอาจริงเอาจัง บางคนก็สามารถทำบางเรื่องได้โดยที่ไม่เป็นไปตามระบบระเบียบหรือกฎเกณฑ์ที่ทุกคนปฏิบัติตาม อย่างเช่นเมื่อวานนี้เองผมก็มีประเด็นในเพจของผมที่พูดถึงสาโทชนิดหนึ่งนะครับ ที่เขา ไปขายในงานต่างๆได้ โดยที่ใช้ฝาจีบที่กรีด ไลนิ่งข้างในด้านในฝาทำให้ ก๊าซที่เกิดขึ้นระหว่างการหมักเนี่ยมันรั่วออกไปได้ขวดจะได้ไม่ระเบิด วิธีการนี้ก็เป็นวิธีการที่ไม่แฟร์กับผู้ประกอบการรายอื่นที่เขาต้องทำสาโทให้มันนิ่งโดยการ หมักจนสิ้นสุดการหมักหรือนำไปพาสเจอไรซ์หรือนำไปตกตะกอน บ่มจนกระทั่งมันไม่มี ฟองหรือไม่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วถึงจะมาบรรจุขวดได้มันก็ทำให้สาโทของเขามันก็ต้องมีรสชาติที่เปลี่ยนแปลงไม่เหมือนกับสาโทสดที่ตักออกมาจากโอ่ง และถ้าจะเป็นสาโทแบบ นั้นก็คือ ยังมีการหมักอยู่แล้วก็กรีดฝาให้มันรั่วออกได้มันก็ไม่ได้ต่างอะไรจากเอาโอ่งไปตั้งในงานขายสินค้าแล้วก็ตักใส่ขวดให้ลูกค้าถือกลับไปแล้วก็กรีด ให้มันมีแก๊สรั่วออกไปได้จะได้ไม่ ขวดระเบิดแต่มันก็จะทำให้ไปหกเลอะเทอะเหนียวหนึบหนับ ซึ่งมันก็เทียบได้กับ สาโทตรงแยกเกษตรที่ขายกันอยู่ทุกวันนี้นะครับมีน้ำขาวกับน้ำแดง น้ำขาวน้ำแดงที่แยกเกษตรที่เขาใส่ ขวดพลาสติกแล้วก็เป็นฝาเกลียวที่มันหลวมๆให้ แก๊สออกได้ก็ขายแบบไม่ต้องถูกกฎหมายนะครับอันนี้ผมก็ มีนะครับในประเทศไทยเรามันก็เป็นแบบนี้เพราะว่าเจ้าหน้าที่ไม่เล่นงานก็ทำกันไปอย่างนี้นะครับ นี่ขนาดว่าสุรายังไม่เสรีนะครับให้ทำได้เฉพาะบางชนิดก็ยังมีคนใช้วิธีการกันแบบนี้มันก็เลยทำให้คนที่ผมวิพากษ์วิจารณ์นะเขาก็ย่อมไม่ถูกใจเป็นธรรมดานะครับแต่ผมก็ยืนยันว่าผมก็จะพูดถึงเรื่องที่ความถูกต้องถ้าใครไม่พอใจก็ ต้องยอมรับกันนะว่าคุณทำไม่ถูกต้อง แต่คุณก็ย่อมจะไม่ถูกใจส่วนเจ้าหน้าที่นะครับที่ผมวิพากษ์วิจารณ์นะครับอย่างเช่นกรมสรรพสามิตก็มีคนมาบอกว่าในกรมเนี่ยทั้งกรมเนี่ยเขาก็ไม่ชอบผมก็เป็นเรื่องปกติครับเพราะว่าผมก็วิพากษ์วิจารณ์สิ่งที่มันเป็น ประเด็นที่เกิดขึ้นนะครับดูจากหลักฐานเหตุผลต่างๆที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน และก็ผ่านมาในอดีตหลายสิบปีมันก็เป็นมาเช่นนี้ถ้าหากว่าเขาอยากจะถูกใจหรืออยากจะ ให้ผม ชื่นชมนะครับก็แค่เปลี่ยนนโยบายวิธีการทำงานเท่านั้นเอง มันก็ไม่เป็นปัญหาแล้วถ้าเกิดว่าคุณทำสิ่งที่มันถูกต้องนะครับสม่ำเสมอกันทุกคนให้ความเสมอภาคแล้วก็ไม่มีการเอื้อประโยชน์ให้กับใครคนใดคนหนึ่งผมก็มาชื่นชมคุณแน่นอนนะครับมันก็เป็นเรื่องที่น่าจะไม่พอใจตัวเองมากกว่าว่าตัวเองนี้ทำอะไรไปแล้วทำให้ผมมาวิพากษ์วิจารณ์แต่ก็ไม่เป็นไรครับถ้า วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือไม่ฟังผมเท่านั้นเองแต่สำหรับวันนี้ผมก็จะมาขอพูด เรื่องที่ว่าถ้าสุราเสรีเกิดขึ้นแล้วจะเกิดอะไรขึ้นก็จะวิเคราะห์ให้ฟังกันเริ่มต้นก็มาดูจาก อัตราภาษีกันก่อนเลยนะครับสำหรับ ที่เป็นปัจจุบันนี้นะครับถ้าเขายังไม่เปลี่ยนแปลงผมก็คิดว่าคงไม่เปลี่ยนนะครับอัตราภาษีสุราขาว นะครับที่ เขา ทำไว้ให้สมัยก่อนก็คือเหล้าโรงเนี่ยเขาสามารถผลิตสุราขาวก็จะเสียภาษีในอัตราที่ ต่ำกว่าสุราชนิดอื่นๆก็ทำให้ขายได้ในราคาถูกแล้วก็เป็นสินค้าขวัญใจของประชาชนที่มีรายได้น้อยนั่นเอง นะครับก็จะเห็นว่าถ้าเป็นสุราขาวธรรมดานี่ก็ภาษีตามมูลค่าเพียงแค่ 2% แล้วก็ตามปริมาณก็คือ 155 ต่อ ลิตร ต่อ100ดีกรีก็ไปคำนวณได้นะครับส่วนถ้าเป็นสุราการอื่นปุ๊บก็จะเพิ่มขึ้นเป็น10เท่านะครับในส่วนนี้ ไอ้ส่วนที่เป็นสุราการอื่นก็จะ แพงขึ้น10เท่าแล้วก็ ถ้าเป็นตามปริมาณก็ จะ เพิ่มขึ้นเป็นน่าจะ2เท่านะครับจาก155เป็น255เกือบจะ2เท่า แล้วไปคำนวณดูว่ามันจะเพิ่มขึ้น รวมทั้งหมดเป็นเท่าไหร่ผมก็จะทำ ตาราง คำนวณโดยใช้ Excel นะครับอันนี้เป็นตาราง Excel ที่ผมมีอยู่ ก็ไม่ต้องขอมานะครับคุณสามารถไป ทำคำนวณเองได้จากอัตราภาษีที่แสดงให้เห็นเมื่อกี้โดยที่เอา VAT 7% ออกไปซะก่อนนะครับ แล้วผมก็จะคำนวณออกมาเป็นภาษีและแล้วเราก็จะเห็นว่า อัตราภาษี ถ้าเราใช้ ราคา500 บาทจริงๆแล้วสุราขาวถ้าเป็นขวดสีน้ำตาลจะขาย100กว่าบาทเท่านั้นเองแต่ว่าเราจะเห็นว่าสุราขาวที่เป็นกลุ่ม พรีเมียมหรือสุราชุมชนที่ตอนนี้มีเอกลักษณ์อะไรต่างๆขวดสวยๆก็จะขายกัน500ขึ้นไปผมก็เอา500 บาทเนี่ยมาเป็นตัวอย่างให้นะครับแล้วก็ คำนวณ จากราคาขายปลีก500 บาทแล้วก็จะหักแวตไป 7% ก็ จะเป็นแวตไป32 บาทเป็นภาษีไป65 บาทนะครับสำหรับสุราขาว40 ดีกรีนะครับ40 ดีกรีขวด ขนาด750 มิล แล้วคุณก็จะเหลือเป็นราคาที่คุณจะไปเป็นต้นทุนและกำไรของคุณเนี่ย400 บาท คร่าวๆนะครับ แล้วคิด เป็นเงินที่เหลือหรือส่วนที่เหลือ400 บาทก็คิดเป็น อัตราประมาณ 80% นี่นะครับ 80% แต่ทีนี้ถ้าคุณไปทำสุราพิเศษ สุราสี สุรายินรัมวอดก้านะครับ วิสกี้บรั่นดี ที่อยู่ในกลุ่มสุราพิเศษ หรือเขาเรียกว่าอัตราภาษีสุรากลั่นอื่นๆ นั่นเอง คุณก็จะเสียภาษีแพงขึ้นเป็น 199 บาท เหลือเงินอยู่น้อยลงมาเกือบจะครึ่งหนึ่ง คือเหลือ 267 และคิดเป็น อัตราเปอร์เซ็นต์เงินที่คุณจะเหลืออยู่ คือ 53 จาก 80 เหลือ 53% จากราคาเต็ม 500 บาท นะครับ ทีนี้ เราก็เป็นที่รู้กันว่าถ้าเราทำสุรา พิเศษ อย่างเช่นยินรัมวอดก้าวิสกี้บรั่นดี โอเค วอดก้าเขาจะขายไม่ถึงพันกว่าบาทหรอกนะครับ แต่ถ้าเป็นวิสกี้ก็สามารถขายได้เป็น หลักพันบาท อย่างเช่นวิสกี้ที่มาจากต่างประเทศเนี่ยมันก็พันขึ้น ผมก็เลยตั้งสมมุติฐานว่าสัก 1,200 บาท ถ้าคุณทำ เป็น เหล้า จิน แล้วก็จดทะเบียนเป็นเหล้าจิน เขียนว่าจินอยู่บนฉลาก คุณก็จะขาย 1,200 แล้วแวต 78 บาทนะครับ 78 บาทก็คือ 7% อยู่เหมือนเดิม ภาษีก็จะคำนวณออกมา 353 เหลือเงินอยู่ 768 ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ส่วนที่เหลือก็คือจะมากขึ้นกว่า ราคาที่ขาย 500 บาทนะ อัตราก็จะเพิ่มขึ้น จาก 53 มาเป็น 64% ก็เพิ่มขึ้นไม่มาก ก็แปลว่าถ้าเป็นกลุ่มสุราพิเศษแบบเดียวกัน ถ้าคุณยิ่งขายแพง คุณก็จะมีเงินเหลือมากขึ้น นะครับคำนวณจากอัตราภาษีเดียวกันนั่นเอง แต่ถ้าคุณทำเป็นสุราขาว นะครับ คุณจะทำยินรัมวอดก้า แต่คุณยังเรียกว่าสุราขาว คุณก็จะมี เงินเหลือจาก ภาษีที่หักไป ถึง 80% นี่ก็จะทำให้เห็นว่าถ้าเรายังคงจดเป็นสุราขาวอยู่ เราก็จะเสียภาษีในอัตราที่น้อยกว่าแน่นอนนะครับ น้อยกว่าเป็นสุราพิเศษแล้วมันยังไงต่อนะครับ มันยังไงต่อก็คือผมก็คาดเดาว่าต่อให้เขาให้ทำยินรัมวอดก้าได้ หลายหลายคน ก็ยังคงจะจด เป็นสุราขาวอยู่ดี นะครับ ยังจะไป ดีแคลร์นะครับเป็นสุราขาวแล้วก็เสียภาษี ในอัตราสุราขาวเมื่อกี้คืออัตรานี้นั่นเองนะครับ ชัดเจนนะครับว่ามันจะต้องมีคนทำเพราะว่าปัจจุบันเขาทำกันอยู่แล้วนะครับ ปัจจุบันเขาทำอยู่แล้ว นี่เลย โดยเฉพาะตอนนี้เหล้ายินได้รับความนิยมมากผมก็ได้เคยทำคลิปเรื่องนี้ไว้ก็คือเหล้ายินทำไมมันฮิตจังและมันทำยังไงตอนนั้นก็อธิบายวิธีการทำไป แบบคร่าวๆนะส่วนเรื่องของการแต่ง รสการใช้พวกสมุนไพรอะไรต่างๆก็เป็นเทคนิคของแต่ละคนไป นั้นก็ทำคลิปไว้ย้อนดูได้นะครับและปัจจุบันมีหลายยี่ห้อนะที่ใช้ สุราขาวแต่ทำเป็นเหล้ายิน นี่ก็คือเป็นเรื่องแปลกนะครับที่สรรพสามิตพื้นที่ที่อนุญาตนั้นยังคงอนุญาตให้ทำกันตั้งหลายยี่ห้อโดยที่ไม่ได้รู้เลยว่ากระบวนการผลิตเป็นการทำเหล้ายิน บางโรงก็โดน เจ้าหน้าที่รู้นะครับก็คือมีคนไปแจ้ง เพราะว่าดังเกินไปพอดังเกินไปก็จะมีไปถูก แจ้งเจ้าหน้าที่ก็จะเข้าไปตรวจแล้วก็ไปสั่งรื้ออะไรครับอย่างการทำเหล้ายินเนี่ยจะมีการกลั่น รอบที่2ก็คือได้แอลกอฮอล์มาแล้วเอามาแช่สมุนไพร แล้วมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีคล้ำใช่ไหมเพราะว่าเราแช่สมุนไพรแล้วก็เอาแอลกอฮอล์นั้นมากลั่นอีกครั้งหนึ่ง และ ในระหว่างกลั่นอาจจะมีการสกัดกลิ่นจากพวกสมุนไพรโดย ใช้ตะกร้า ที่เรียกว่าจินบาสเกตก็มีการใส่ สมุนไพรไว้ในตะกร้าที่เครื่องกลั่นแล้วก็จะทำให้ สามารถสกัดกลิ่นออกมาได้ทีนี้มันก็อยู่ที่วิธีการผลิตของแต่ละคนที่ตอนนี้ทำสุราขาวแต่ทำเหล้า จินผมก็ไม่อยากจะไปสนใจนะว่าใครทำอะไรเพราะว่าก็เป็นความรับผิดชอบของแต่ละคนแต่ผมก็จะพูดในภาพกว้างๆภาพรวมว่านี่คือวิธีการทำที่เป็นการเอาเปรียบเพื่อนฝูงเพราะว่าเพื่อนฝูงที่ทำถูกต้องตามกฎหมายก็คือไม่กล้าที่จะทำเหล้ายินเพราะว่า มัน ไม่ได้รับอนุญาตให้ทำเพราะว่าเขาให้ทำเป็นสุราขาวแต่ถ้าคุณทำ มีการไปสกัด สมุนไพรโบตานิคอลปั๊บก็จะเป็นการทำเหล้าจีนซึ่งเข้าเกณฑ์ที่จะเป็นสุราพิเศษที่จะต้องไปเสียภาษี ในอัตรา ที่สูงกว่าอย่างไรก็ตามก็ อาจจะเป็นเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาไม่ทราบจริงๆเพราะว่าเจ้าหน้าที่ในระดับพื้นที่หลายๆท่านก็อาจจะไม่ได้เรียนรู้หรือในด้านของการผลิตท่านก็จะดูแลแต่เฉพาะ ในด้านการเก็บภาษี ทีนี้มันก็ทำให้คนที่จะ ผลิตเป็นสุราพิเศษและเสียภาษีในอัตราสูงก็จะมาแข่งราคากับกลุ่มนี้ไม่ได้กลุ่มนี้ที่ทำแต่เดิม มาทำเป็น ยินรัมวอดก้าทั้งหลายทั้ง3ตัวนี้ ก็เป็นสุราขาวทั้งสิ้น และไป declare เป็นสุราขาวเสียภาษีในอัตรา2กับ155แต่ถ้าใคร ต้องการไปติดบนฉลากว่าเป็นวอดก้า ก็จะต้องเสียภาษีในอัตรา 20 กับ 255 นั่นเองนะครับก็จะทำให้ไปแข่งราคากับเขาไม่ได้ หรือแข่งได้แต่กำไรน้อยมากสู้กันไม่ได้เลยนะครับ รวมทั้งกฎกติกาที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้มีการ enforce หรือบังคับใช้กันให้มันเคร่งครัดก็ยังปล่อยให้มีการทำอยู่นะครับ หรือ แม้แต่การทำเหล้า สีนะครับเหล้าสีก็ไม่มีกติกาว่าคุณจะสียังไงคุณจะเติม สี เติมกลิ่นลงไป แล้วก็ขายเป็น สุราสีโอเคอันนี้เขาต้องยอมจ่ายแพงเพราะว่าเขาไม่ใช่สุราขาว ยังไงเขาก็ต้องจ่ายภาษีในอัตรา 22 55 แต่ต้นทุนเขาก็จะถูกกว่าการที่บ่มในไม้โอ๊กแน่นอนถูกไหมครับ หรือใครที่จะทำสุรา สีที่บ่มในไม้โอ๊กก็จะมีค่าใช้จ่ายเรื่องของไม้โอ๊กจะเป็น oak chip หรือจะเป็นถังไม้โอ๊กยิ่งใช้ถังไม้โอ๊กก็ยิ่งแพงกันขึ้นไปอีกนี่แหละครับที่มันเป็นปัญหากันอยู่ ใน ปัจจุบันและอนาคตอันใกล้ที่มันจะเกิดขึ้นแน่นอนเพราะฉะนั้น เราจะทำอย่างไงกันดีนะครับผมก็ตั้งคำถามว่าสำหรับคนที่ต้องการทำให้ถูกต้องเราจะทำกันยังไงดีรวมถึงผู้บริโภคเนี่ยนะครับที่เขาจะทำกันยังไงดีที่เขาจะรู้ว่าอันไหนเนี่ยมันเป็น ของแท้อันไหนมันเป็น ทำกันแบบวิธีการที่ถูกต้องอันไหนที่มันเป็นการ ปรุงแต่งเติมแต่งมาต้นทุนมันควรจะถูกกว่าจะมาขายแพงกว่านี้มันก็ไม่ใช่ ผู้บริโภค ก็ ต้องมีทางเลือกต้องมี ความรู้ต้องทราบ ในเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์วิธีการผลิตแล้วเขาจะเลือกยังไงถ้าหากว่าไม่มีการทำอะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมา ในหมู่ของผู้ประกอบการรัฐบาลเขาไม่ทำอยู่แล้วเพราะเขามีมาตรฐาน วิเคราะห์นะครับเขาวิเคราะห์อย่างเดียวนะคุณส่งวิเคราะห์แล้วคุณน้ำคุณผ่านนะคุณไม่มีสารพิษ เขาก็ให้คุณขายถ้าคุณเสียภาษี ตามประเภทของสุราได้นะครับ แล้วเขาก็ยังปล่อยให้คุณทำสุราที่มีการปรุงแต่ง แบบที่มันควรจะเป็นสุราพิเศษ แต่มาเสียภาษีในอัตรา สุราขาวมันก็ยังเกิดขึ้นจริงถูกไหมครับ แล้ว เราจะทำยังไงกันครับ เราจะทำยังไงให้ผู้บริโภคสามารถแบ่งแยก อะไรต่างๆเหล่านี้ได้ รวมถึงผู้ประกอบการเราจะแข่งขันกันได้ยังไง เราจะบอกผู้บริโภคยังไงว่าสินค้าของเรานั้นเป็นแบบที่ทำมา อย่างถูกต้องตามขั้นตอนกรรมวิธีที่เป็นมาตรฐานสากล แล้วอย่างว่านะผู้บริโภคของเราหลายหลายคนก็ยังคงเป็นกลุ่มที่เพิ่งจะหัดเข้ามา ดื่มมาชิมหรือมาซื้อไปเป็นที่ระลึก ซื้อเป็นของฝากซื้อเป็นของเก็บสะสม และพอซื้อไปแล้วก็จะไม่ซื้ออีก เพราะว่ามีสะสมอยู่ในตู้ที่บ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เขาก็ไม่ต้องซื้อไปอีก แล้วเราจะทำยังไงให้ลูกค้าเขาซื้อไปอีก ซื้อไปซ้ำๆซื้อไปใช้ ซื้อไปดื่มจริงๆนะครับ แล้วก็ เขาชื่นชอบ เพราะว่ามันเป็นสินค้าที่มันทำมาด้วยความพิถีพิถัน เราจะเอาความพิถีพิถันพวกนี้มาบอกลูกค้าได้อย่างไร นั่นก็คือประเด็นที่ผมจะต้อง ไว้ในการพูดครั้งต่อไปก็คือจะเป็นเรื่องของสมาคมนะครับ สมาคมสุราที่ปัจจุบันนี้ชื่อว่าสมาคมสุราท้องถิ่นไทยนั้น ก็ควรที่จะกลับมา ทำให้เข้มแข็งอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่างเมื่อก่อนนี้ อาจจะไม่มีใครมาดูแลสมาคมแล้ว นะครับ เหลือ ท่านนายกคนเดียวที่ท่านยังคงดูแลก็คือคุณสมบูรณ์ แต่ว่าสมาชิกอะไรต่างๆ ก็ไม่ได้เข้ามามีบทบาท หรือว่ามีการประชุม หรือว่ามีการผลักดัน สมาคมอะไรให้มันเข้มแข็งก็จะ ควรที่จะมีการ ปรับปรุงสมาคมให้มันเข้มแข็งขึ้นได้แล้ว แล้วก็ทำมาตรฐานของสมาคมเองนะครับ ซึ่งผมก็จะเอาไว้พูดในหัวข้อนั้นอีกทีหนึ่งก็คือเรื่องของ สมาคมสุราให้เข้มแข็งอันนี้จะเป็นหน้าปกของ คลิปต่อไปที่จะพูดถึงใน คราวหน้านะครับ ซึ่งก็ขอให้ติดตามรับฟังกันก็แล้วกัน แต่ว่าตอนนี้ทางสมาคมเขาก็เริ่มจะรับสมัครสมาชิกกันแล้ว เป็นสมาชิกจริงจังนะครับ ก็คือมีค่าสมาชิกรายปี แล้วก็ตัวอย่างของสมาคมอื่นๆ ในแวดวงสุรา ก็มีทั้งสมาคมไวน์สมาคมคราฟต์เบียร์ที่เขาเข้มแข็งกันแล้ว สมาคมสุราก็ควรที่จะกลับมา เป็นตัวแทนของผู้ประกอบการจริงๆได้อีกครั้งหนึ่งนะครับส่วน สมาคมอื่นๆที่จะตั้งขึ้นไม่ว่าจะเป็นสุราแบบนี้สุราแบบไหนสุราแช่สุรากั่นสุราคราฟต์อะไรต่างๆก็ไปจดตั้งสมาคมกันได้จะมีกี่สมาคมก็ไม่ใช่ปัญหาครับขอให้เขามีสมาชิก แล้วก็ช่วยกันพัฒนาวงการสุราไทยของเราให้ ก้าวหน้าขึ้นไปและแบ่งแยกนะครับแบ่งแยกไม่ได้จำกัดหรือกำจัดนะครับแบ่งแยก สุราที่ทำด้วยวิธีการมาตรฐานถูกต้องและเป็นไปตามกฎหมายกับสุราที่ใช้วิธีการ อื่นๆต่างๆที่ไม่เป็นไปตามนี้ถ้าเขาทำแบบอื่นเขาก็ต้องไปอยู่สมาคมอื่นหรือมีอยู่ในระบบมาตรฐานอื่นหรือมีวิธีการที่จะชี้แจงให้กับผู้บริโภคได้รับทราบ ว่า มีแบบไหนบ้างเป็นแบบที่ 1 แบบที่ 2 แบบที่ 3 ราคามันก็ควรที่จะสอดคล้องกับแบบที่ 1 แบบที่ 2 แบบที่ 3 แต่ไม่ใช่ราคาทำแบบที่ทำของแบบที่ 3 แต่ขายในราคาแบบที่ 1 อันนี้ก็จะช่วยทั้งผู้ประกอบการและผู้บริโภคนะครับก็ไว้พบกันในคลิปหน้าในเรื่องของสมาคมสุรา ท้องถิ่นไทย